เป็นที่น่าประทับใจครับ เพราะปกติแล้วนี่น้ำมะพร้าวจะมีอยู่ทั่วไป แต่ว่าวันนี้นี่เป็นน้ำมะพร้าวที่พิเศษ โดยเฉพาะก็คือน้ำมะพร้าวนมสด นมสด น้ำมะพร้าวนมสดนี่เป็นเจ้าของคนเดียวคือพี่เกรียงศักดิ์เจ้าของนะครับพี่เกรียงศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือ
อยู่ที่ผล
ผลิตภัณฑ์ที่เรา
ใช่
ขึ้นมาโดยเฉพาะมะพร้าวสดๆ
มี สวนของเราครับสวนอยู่ที่ไผ่ล้อมสวนเพื่อนของเราไม่ใช่สวนของเราเรียกว่าพร้อมที่มีทั้งตัวผลผลิตเป็นมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็เป็นน้ำตาลที่ทำจาก
มะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวคือได้เป็นมะพร้าว
ครับ น้ำหอมนมสดใช่ครับใช่ใช้นมสด
สดๆขึ้นมา นมสดเลยนะครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องสมาชิกครับว่า
ในการปรุง
ครั้งคราวใดนะที่จะทำทานเองเนาะดื่มเอง
นะ ดื่มเอง
ก็ทำได้
กำลังจะนะครับถามไทยถามกันมาได้ว่าสูตรอะไรอย่างไรง่ายทำเองได้ครับแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นาน
ทำยังไงบ้างทำยังไงบ้างครับ แล้วพี่เกรียงศักดิ์อยู่ไหนนี่
อยู่หลังโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ครับ
อยู่หลังโรงพยาบาลอุตรดิตถ์
สวนผักเคลพี่เกรียงเดี๋ยวกำลังจะเปิด ไปเปิดร้านขายน้ำที่แพทย์ประจำตำบลของหนองบัวครับ
ของหนองบัว
ใช่ครับก็จะมีอะไรที่ปั่นๆมะพร้าวนมสดก็จะทำทั้งกินน้ำมะพร้าวธรรมดา
ครับ น้ำเคล น้ำเคลด้วย
น้ำปั่นมะเคลน้ำปั่นอะไรที่เราขี้เกียจเคี้ยวผมจะปั่นให้ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราติดตามไปดูว่าพี่เกรียงศักดิ์จะทำได้มากขนาดไหนขอบคุณมากครับพี่เกรียงศักดิ์ครับสวัสดีครับครับผมเกษตรโผลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
ครับ